ทุกคน โอ้ย มื้อนี้เฮามาเที่ยวค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินกันจ้า พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน กำลังสวย กำลังงาม กำลังส่องแสงสว่างไปทั่วหล้า ตอนนี้เราขึ้นมาที่จุดชมวิวข้างบนนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่า อ่าวท่าเลน กระบี่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือป่าชายเลนดีๆนี่เอง แต่ว่ามันวิวสวยเลิศเชิดเวอร์สวยมากทุกคน นั่งเล่น อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนบรรยากาศบ้านเจ้าของบ่มีเนาะแบบนี้ ที่บ้านตัวเองไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนชอบมากชอบที่สุดธรรมชาติวิวสวยงาม โดยเฉพาะเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพี่น้องเอ้ย อันนี้ป่าชายเลน เนี่ย ตอนนี้น้ำลงนะคะทุกคน ข้างล่างสามารถลงไปเดินได้นะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่ลงไปอะค่ะทุกคนยังไม่พร้อมเท่าไหร่ รออีกสักแป๊บหนึ่ง ยังอยากจะอยู่ข้างบน ชมวิวกันไปเรื่อยๆอยู่ อยากนั่งเล่นชิวๆ ชมพระอาทิตย์ตก แดดอ่อนๆ แดดวิตามินนั่งรับวิตามินกันไป ชิวๆ แล้วก็ลงไปเดินย่ำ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 แมงกีซอนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะทุกคน อันนี้ก็คือมันไม่หล่มนะคะ ไม่หล่ม ไม่ติดหล่ม บ้านเฮานี่มันสิเป็นคำเป็นขี้ตมนี่สิล่มนะคะ แต่อันนี้ก็คือน้ำลงแล้วแปลกมาก ดินเขาแข็งค่ะทุกคน สามารถเดินลงไปเหยียบได้อะไม่หล่ม ไม่หล่มเหมือนบ้านเรา ไม่เป็นขี้ตมอะค่ะทุกคน มันก็เรียกว่าเลนนะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นขี้ตมเหมือนบ้านเรา นั่นแหละค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศข้างบน พระอาทิตย์ก็กำลังตกลงไป ตกลงไป สวยงามมาก มักบรรยากาศแบบนี้ที่สุด พี่น้องเอ้ยเงียบสงบ สวยงาม โอ้โอ้โอ้ยเว้ามาละอ่อนสอนมักคักมักแน่พี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้ นั่งเฝ้าขี้ตมป่าชายเลน ขี้ตมอีหยังก็จังแม่นงามคักพี่น้องเอ้ย อ่อนสอนคัก บ้านเจ้าของบ่มีเนาะจั่งซี้ นั่งเล่นชิลๆรีวิวกันไปจ้า ส่วนตรงนี้ก็คือด้านหลังนะคะทุกคน ด้านหน้าเป็นทะเลด้านหลังเป็นภูเขา เลิศเวอร์ไหมล่ะคะ พระอาทิตย์ส่องลงขี้ตมพี่น้อง เหลี่ยมม่องสะท้อนขึ้นไป สวยงามมาก วิวจังไดจังสวยคักสวยแน่แท้เนี่ย ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนอีกแล้ว ขับรถขึ้นมาอีก มุมนี้จะเห็นแบบบรรยากาศสุดยอด
Wow.